มาฟังคุณวรชิตพูดแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ไม่ต้องพูดอะไรต่อแล้วเพราะว่าทั้งหมดของโครงการนะคะได้ได้กล่าวออกมาหมดแล้วนะคะทุกท่านน่าจะได้เห็นว่า นี่คือตัวชี้วัด ที่สำคัญของกระบวนการอบรมและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือกระบวนการในเรือนจำในการของในเรื่องของการปรับเปลี่ยน ตั้งแต่ พฤติกรรม ตั้งแต่ ความคิดทัศนคติต่างๆและตลอดจนถึงการที่ได้ประดับองค์ความรู้ชิ้นสำคัญนะคะในการที่จะ นำไปสู่การ ดำเนินชีวิตซึ่งก็ สิ่งที่ผ่านมา ในการกระทำผิดไปนั้นก็เป็นเรื่องของอดีตและเชื่อว่าทั้งสองท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะนำไปใช้ให้เกิด ได้ได้นำไปเป็นเรื่องของบทเรียนที่สำคัญนะคะแต่ เรื่องของพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงพระราชทานให้ก็เชื่อว่าพระองค์ท่านนั้นมีความถ้าได้นำความกราบบังคมทูลในเรื่องที่ได้ฟังในวันนี้ก็พระองค์ท่านก็คงจะมีความสุขนะคะที่ที่ได้เห็นตัวอย่างความสำเร็จเป้าหมายในชีวิตเห็นที่จะมุ่งไปต่อไปนี้นะคะทีนี้ไม่ว่ายน้ำแบบไม่มีทิศทางละตอนนี้ขึ้นเรือพร้อมที่จะขึ้นถึงฝั่งแล้วก็ไปทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของตนเองแล้วก็ครอบครัวและสังคมมีความสุขต่อไปนะเป้าหมายฟังคุณวรชิตพูดแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ไม่ต้องพูดอะไรต่อแล้วเพราะว่าทั้งหมดของโครงการนะคะได้ได้กล่าวออกมาหมดแล้วนะคะทุกท่านน่าจะได้เห็นว่า นี่คือตัวชี้วัด ที่สำคัญของกระบวนการอบรมและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือกระบวนการในเรือนจำในการของในเรื่องของการปรับเปลี่ยน ตั้งแต่ พฤติกรรม ตั้งแต่ ความคิดทัศนคติต่างๆและตลอดจนถึงการที่ได้ประดับองค์ความรู้ชิ้นสำคัญนะคะในการที่จะ นำไปสู่การ ดำเนินชีวิตซึ่งก็ สิ่งที่ผ่านมา ในการกระทำผิดไปนั้นก็เป็นเรื่องของอดีตและเชื่อว่าทั้งสองท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะนำไปใช้ให้เกิด ได้ได้นำไปเป็นเรื่องของบทเรียนที่สำคัญนะคะแต่ เรื่องของพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงพระราชทานให้ก็เชื่อว่าพระองค์ท่านนั้นมีความถ้าได้นำความกราบบังคมทูลในเรื่องที่ได้ฟังในวันนี้ก็พระองค์ท่านก็คงจะมีความสุขนะคะที่ที่ได้เห็น